ตอนนี้ปลาติดเบ็ดแล้วนะครับ นะฮะดูคันไม้ไผ่ ที่ปักไว้นะครับ โยก คันโยกไปโยกมานะฮะ แต่เดี๋ยวจะไม่รู้เป็นปลาอะไร
ปลาดุกเนาะ
ลักษณะการกินก็จะไปพัน เกาะข้าวนะครับ นี่
ประตูปลา
<laughs> เห็นคันกระดุกกระดุกอยู่นะ
ปลาดุก
ปลาดุกอีกแล้วนะครับโอ้นานี้ปลาดุกเยอะ ปลาดุกนานี่ ตัวจะน่าทานนะครับ ไม่เหมือนปลาดุกกรุงเทพ